จีนระทึกเขื่อนสามผารับน้ำสูงสุดเป็นประวัติการณ์เขื่อนสามผาประเทศจีนกำลังรับมือมวลน้ำมหาศาลที่ไหลเข้าเขื่อนคือ เจ็ดหมื่นห้าพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที นับเป็นปริมาณสูงสุดนับตั้งแต่สร้างเขื่อนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าขณะนี้เขื่อนสามผา ซึ่งเป็นเขื่อนอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ที่สูงสุดของโลกที่ตั้งอยู่ในเมืองอี้ชาง มณฑลหงเป่ย ทางภาคกลางของจีน กำลังเร่งระบายน้ำออกจากอ่างเก็บน้ำสามผา หลังจากที่มวลน้ำปริมาณมาก ไหลเข้าสูงสุดนับตั้งแต่สร้างอ่างเก็บน้ำขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยมวลน้ำได้ไหลเข้าอ่างเก็บน้ำสามผา ด้านเหนือเขื่อนสามผา สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ลูกบาศก์เมตร ต่อวินาทีถือเป็นมวลน้ำปริมาณสูงสุดหลังจากเกิดน้ำท่วมระลอกที่ห้าของปีจากแม่น้ำแยงซีที่ไหลหลากมาถึงเขื่อนสามผาแห่งนี้ กระทรวงทรัพยากรน้ำของจีนรายงานล่าสุด ปริมาณน้ำที่ไหลเข้าอ่างเก็บน้ำของเขื่อนสามผาในขณะที่มีปริมาณสูงสุดทำลายสถิติอีกครั้ง โดยสูงกว่าสถิติเดิมที่เคยเกิดขึ้นเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แม้จะมีมวลน้ำมหาศาลไหลเข้าเขื่อนสามผา แต่เจ้าหน้าที่ของกระทรวงทรัพยากรน้ำของจีนได้ยืนยันว่าเขื่อนสามผาไม่ได้ตกอยู่ในอันตรายว่าเขื่อนจะแตก แม้ว่าระดับน้ำในเขื่อนล่าสุดใกล้จะถึงจุดสูงสุดเต็มความจุแล้วก็ตามและคาดว่าแม่น้ำแยงซีจะเกิดน้ำหลากท่วมอีกครั้ง เป็นครั้งที่หก ภายในเดือนกันยายนนี้ หากฝนยังไม่หยุดตก สถานการณ์น้ำท่วมในจีน เริ่มมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ยาวนานจนเข้าสู่เดือนที่สามแล้ว ซึ่งมียอดผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์น้ำท่วมจำนวน สองร้อยสิบเก้า คน อพยพประชาชนกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนและมีประชาชนเดือดร้อนกว่า หกสิบสาม ล้านคน บ้านเรือนเสียหายกว่า ห้าหมื่นสี่พัน หลัง พื้นที่เพาะปลูกเสียหาย สามสิบแปด ล้านไร่ สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจ สองหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ แปดแสน ล้านบาท มวลน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำสามผาใกล้ถึงจุดสูงสุดที่จะรองรับได้แล้ว มวลน้ำหลากเข้าอ่างเก็บน้ำเขื่อนสามผาใกล้ถึงระดับสูงสุด ขณะที่ตอนนี้น้ำในอ่างเก็บน้ำสูงกว่าคำเตือนอย่างเป็นทางการมาเกือบ ยี่สิบ เมตร ด้านหน่วยบริหารจัดการเขื่อนเร่งระบายน้ำออกสูงสุดกำลัง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมาสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานความคืบหน้าสถานการณ์น้ำท่วมใหญ่ในจีนโดยเฉพาะในมณฑลเสฉวนที่กำลังทำให้ชาวจีนวิตกกังวลเพราะเขื่อนสามผากำลังเร่งระบายน้ำ หลังรับมีมวลน้ำมหาศาลไหลเข้าสูงสุดเป็นประวัติการณ์ ว่าระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนสามผาขึ้นสูงจนใกล้ถึงระดับสูงสุดที่เขื่อนจะรองรับได้โดยขณะนี้ระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนสามผาได้สูงกว่าระดับคำเตือนของทางการมาเกือบ ยี่สิบ เมตรแล้ว ในขณะที่อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ของเขื่อนสามผา ถูกออกแบบให้สามารถรับน้ำได้ที่ระดับความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร ด้านหน่วยบริหารจัดการเขื่อนสามผากำลังพยายามเร่งระบายน้ำออกจากเขื่อนโดยได้เปิดประตูสปริงเวย์ทางน้ำล้นทุกบานเพื่อลดระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำเนื้อเขื่อนไม่ให้สูงเกินกำหนดและล้นสันเขื่อนจีนสุดผวาเขื่อนสามผาแตกบททดสอบปราการยักษ์กั้นแยงซีกลางมหาอุทกภัยเสร็จจากสงครามเชื้อโรคโควิด สิบเก้า มาได้ไม่เท่าไหร่จีนชาติมหาอำนาจแห่งเอเชียต้องมาเผชิญกับศึกใหญ่มหาอุทกภัยที่ในปีนี้สถานการณ์หนักมากจากฝนที่ตกมาต่อเนื่องกว่าทุกปีที่ผ่านมานับนานสองเดือนจนเป็นเหตุให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ในหลายมณฑลทั้งทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศมาจนถึงชายฝั่งภาคตะวันออกตั้งแต่เดือนมิถุนายน หกสาม แล้วตอนนี้ชาวจีนยังต้องมาระทึกซ้ำและเกิดความเครียดวิตกกังวลอย่างยิ่งกว่าเขื่อนสามผาหรือชาวจีนเรียกขานกันว่าเขื่อนสารเสียตาป้ากั้นขวางแม่น้ำแยงซีที่เมืองอีชางมณฑลหูเป่ยทางภาคกลางของจีนอาจจะแตกเนื่องจากมีมวลน้ำมหาศาลจากแม่น้ำแยงซีไหลบ่าเข้าอ่างเก็บน้ำเขื่อนสามผาในระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์สุดวิตกระดับน้ำขึ้นสูงแตะพระบาทพระใหญ่เหลือซานสัญญาณร้ายบ่งชี้ว่าในปีนี้ชาวจีนในหลายมณฑลต้องเผชิญกับมหาอุทกภัยที่รุนแรงกว่าหลายสิบปีที่ผ่านมาหลังจากฝนที่ถล่มตกลงมาอย่างหนักทำให้ทางการมณฑลเสฉวนทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศได้ประกาศยกระดับเตือนภัยสถานการณ์น้ำท่วมในมณฑลเสฉวนขึ้นเป็นระดับสูงสุดเพื่อเตรียมการรับมือกับอุทกภัยระดับสูงสุดเป็นครั้งแรกในรอบ เจ็ดสิบ ปีและเร่งอพยพชาวบ้านในพื้นที่เสี่ยงภัยนับ หนึ่งแสน คนไปอยู่ในศูนย์พักพิงที่ปลอดภัยจากนั้นไม่กี่วันต่อมาชาวจีนยิ่งกังวลเพิ่มขึ้นเมื่อระดับน้ำในแม่น้ำแยงซี ที่ไหลผ่านพระใหญ่เหลอซาน พระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ที่ภูเขาเอ๋อเหมย หรือที่รู้จักกันในชื่อ เขาง้อไบที่เมืองเลอซาน มณฑลเสฉวนนั้นได้ขึ้นสูงจนแตะพระบาทพระใหญ่เหลอซาน เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า โดยชาวจีนในท้องถิ่นมีความเชื่อกันว่า หากพระบาทของพระพุทธรูปเหลอซานเปียกน้ำก็หมายความว่านครเฉิงตู ซึ่งปัจจุบันมีประชากร สิบหก ล้านคน จะถูกน้ำท่วมไปด้วย นครฉงชิง อ่วม น้ำท่วม หลายแสนคนเดือดร้อนหนัก นครฉงชิง ในมณฑลเสฉวน ซึ่งอยู่ทางด้านเหนือของเขื่อนสามผา ต้องประสบอุทกภัยครั้งร้ายแรง โดยทางการได้อพยพ ประชาชนเกือบ สามแสน คนก่อนที่จะเกิดน้ำท่วมใหญ่ เนื่องจากระดับน้ำในแม่น้ำแยงซีใกล้นครฉงชิง ขึ้นสูงสุดชนิดไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งเกิดอุทกภัยครั้งเลวร้ายที่สุดในรอบ หนึ่งร้อย ปี จนทำให้ประชาชนนับล้านคน ไร้ที่อยู่อาศัย เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนครฉงชิง เปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำท่วมในปีนี้ว่า ถนน สะพาน สวนสาธารณะต่างๆของทางหลวงสายสำคัญ ถูกน้ำท่วมส่งผลกระทบต่อประชาชนนับ สองแสนหกหมื่น คน และสร้างความเสียหายให้แก่ธุรกิจการค้าอย่างน้อย สองหมื่น แห่ง เขื่อนสามผาเร่งระบายน้ำ ขณะที่ต้องรับมือน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำในระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ นับตั้งแต่สร้างเขื่อน เขื่อนสามผาเปิดสปริงเวย์ทั้งหมดเป็นครั้งแรก ท่ามกลางความเดือดร้อนอย่างหนักของประชาชนในหลายมณฑล โดยเฉพาะเสฉวนข่าวที่สร้างความวิตกกังวลอย่างหนักให้แก่ชาวจีนก็มาถึง เมื่อมีรายงานอ่างเก็บน้ำสามผาของเขื่อนสามผา ซึ่งเป็นเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้า พลังน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกกำลังรองรับมวลน้ำหลากมหาศาล โดยสื่อทางการจีนรายงานว่า เมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา มวลน้ำมหาศาลได้หลากเข้าอ่างเก็บน้ำสามผาในอัตรา เจ็ดหมื่นห้าพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งถือเป็นระดับสูงสุดในรอบ สิบเจ็ด ปี มวลน้ำที่หลากเข้าอ่างเก็บน้ำของเขื่อนสามผา ปริมาณมหาศาลทำให้เกิดการเปิดสปริงเวย์หรือประตูน้ำล้นของเขื่อนสามผาที่มีถึง สิบเอ็ด บานทั้งหมดเป็นครั้งแรก เพื่อเร่งระบายน้ำในอัตราสูงถึง สี่ห มื่นเก้าพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งถือเป็นการปล่อยน้ำในอัตราสูงสุดนับตั้งแต่สร้างเขื่อนสามผามาเลยทีเดียว ในขณะที่ทางหน่วยบริหารจัดการเขื่อนสามผาเปิดเผยว่าเขื่อนสามผาสามารถจัดการมวลน้ำที่ไหลเข้าอ่างเก็บน้ำได้ถึงในอัตรา เก้าหมื่นแปดพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และคาดว่าระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำของเขื่อนจะสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดห้า เมตร ในขณะที่เขื่อนสามผาสามารถทนต่อการรับแรงดันน้ำในระดับความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร ทางการจีนรับรองเขื่อนสามผาไม่แตก ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากระทรวงทรัพยากรน้ำของจีนได้ออกแถลงการพยายามบรรเทาความหวาดวิตกกังวลของประชาชนที่หวาดกลัวเรื่องเขื่อนสามผาจะแตก จากปริมาณน้ำมหาศาลที่ล้นอ่างเก็บน้ำว่าการก่อสร้างเขื่อนสามผาแห่งนี้เป็นการก่อสร้างที่ได้มาตรฐานของการสร้างเขื่อนในระดับสูงสุดและสามารถยืนหยัดต่อมวลน้ำหลากมหาศาลได้ โดยในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาหน่วยบริหารจัดการน้ำของเขื่อนสามผาได้ดำเนินการระบายน้ำหลากจากแม่น้ำแยงซีที่ไหลมาถึงเขื่อนยักษ์แห่งนี้ และคราวนี้ถือเป็นมวลน้ำหลากจากแม่น้ำแยงซีที่ไหลเข้ามาถึงเขื่อนสามผาระลอกที่ห้าของปี และเป็นมวลน้ำระดับสูงสุดวันเกิดเหตุการณ์เลวร้ายที่สุดในเขื่อนสามผาท่ามกลางความพยายามในการจัดการน้ำในเขื่อนสามผาที่มีมวลน้ำไหลเข้ามหาศาลนั้น ศาสตราจารย์แห่งมหาวิทยาลัยโอริกอนในสหรัฐอเมริกาซึ่งศึกษาโครงการเขื่อนสามผาในจีนได้กล่าวด้วยความกังวลว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่จีนจะต้องทำทุกอย่างที่สามารถทำได้เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำล้นสันเขื่อนสามผา เพราะหากระบายน้ำไม่ทันจนเกิดน้ำล้นสันเขื่อนแล้วล่ะก็จะถือเป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเนื่องจากจะก่อให้เกิดความเสียหายอย่างมีนัยยะสำคัญอีกทั้งยังสามารถทำให้เขื่อนแตก บททดสอบเขื่อนสามผากลางมหาอุทกภัยสำหรับการเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ในจีนในปีนี้ เนื่องจากมีฝนตกตามลุ่มแม่น้ำแยงซีในปีนี้สูงกว่าปริมาณความเฉลี่ยทุกปีถึงสองเท่า โดยตามรายงานของทางการจีนเปิดเผยว่าอ่างเก็บน้ำของเขื่อนสามผา ได้รองรับปริมาณน้ำฝนมหาศาลจากฝนที่ตกหนักกว่า หนึ่งแสน ลูกบาศก์เมตร แล้วในปีนี้ในขณะที่โครงการเขื่อนสามผาซึ่งก่อสร้างแล้วเสร็จในปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า ได้เป็นปราการป้องกันไม่ให้ประชาชนถึง สิบแปดจุดห้า ล้านคนต้องอพยพภัยน้ำท่วม นอกจากนั้นโครงการสามผาเพียงอย่างเดียว โดยช่วยลดมวลน้ำหลากจากน้ำท่วมได้ถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามสำหรับความเห็นของกลุ่มที่คัดค้านโครงการเขื่อนสามผามาตลอด แย้งว่าการควบคุมศักยภาพของเขื่อนสามผานั้นมีจำกัดและอาจทำให้เกิดปัญหาที่เลวร้ายตามมาในระยะยาว ซึ่งแน่นอนว่าน้ำท่วมครั้งใหญ่ในปีนี้ ถือเป็นบททดสอบครั้งสำคัญของเขื่อนสามผา เขื่อนยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแห่งนี้ ว่าจะสามารถยืนหยัดเป็นปราการขวางกั้นมวลน้ำมหาศาลได้โดยรอดปลอดภัยหรือไม่